โอเค สวัสดีครับ เรามาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามของลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ย ที่มีคำถามว่าทำไมเครื่องเนี่ยสตาร์ทไม่ติดกันนะฮะ เรามาดูกันว่าเกิดขึ้นเพราะว่าสาเหตุใด
หนึ่งนะครับผมใส่ถ่านนะครับ ถ่าน ใส่ให้ถูกทางนะครับผมบวกใส่บวกลบใส่ลบนะครับ ครับผมจากนั้นเช็คตรวจดูก่อนนะครับ ว่าหัวเทียนเนี่ยมีไฟฟ้าไหมหรือมันทำงานไหมนะครับโดยการปั๊มนะครับปั๊มเบาๆอ่าจะมีเสียงนะครับ อ่าแสดงว่าอันเนี้ย มีเสียงแสดงว่ามีไฟฟ้าละ อันที่สองครับดูครับว่าตรงนี้เปิดไหมบิดทางนี้ได้หรือยัง ครับถ้าบิดแล้วลองสตาร์ทดูครับเบาๆครับ อ่าเนี้ยมีเสียงออกแอกออกแอกเนี้ยแสดงว่าทำงานแล้ว อันที่สามนะครับ เราก็ลองปั๊มดูครับ อ่าถ้าปั๊มไปแล้วถ้าเกิดไม่ติดไม่ต้องตกใจนะครับน้ำมันอาจจะท่วมได้เราปิดนะครับปิด ปิดและสูบเบาๆครับสามถึงสี่ครั้ง จากนั้นครับ ให้บิดกลับมาที่เดิมครับเปิดวาล์วน้ำมันเหมือนเดิมแล้วลองสตาร์ทอีกทีนึงครับห้าถึงสิบครั้ง อ่าอย่างนี้ไม่ติด อ่าถ้าไม่ติดก็เหมือนเดิมครับปิด ถ้าไม่ติดนะครับสมมติมันไม่ติดปิดแล้วก็สูบเบาๆอีกสามถึงสี่ครั้ง จากนั้นก็เปิดสตาร์ทใหม่สูบเบาๆสูบเรื่อยๆครับห้าถึงสิบครั้ง อ่าไม่ติดไม่ต้องตกใจครับปิด สูบเบาๆสามครั้ง จากนั้นเปิดครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจครับไปเรื่อยๆครับ นะครับเป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผม
ถ้าเราอยากจะให้น้ำยาเนี่ยนะครับ น้ำมันติด ในปริมาณที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือควรจะใส่ตัวน้ำมัน เบนซินตัวนี้นะครับ ในปริมาณที่มากขึ้น